ขอต้อนรับชาวราศีกันและลัคนาราศีกันเข้าสู่การทำนายไพ่ในเรื่องของความรักประจำสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ channel นาย tarot Payakon by kru.A ค่ะ ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ tarot วันนี้จะมาขอเป็นตัวแทนของชาวราศีกัน จับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีกันค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ The Empress Eight of Cups Seven of Cups Nine of Wands Nine of Swords คุณกัน คุณเปรียบเหมือนกับราชินีนะ ตัวตนของคุณ มี มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณอาจจะเพียบพร้อม มีทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่การงานพร้อม การเงินพร้อมนะคะ ตำแหน่งทุกอย่าง คุณพร้อมหมด เรื่องของความรักของคุณดูน่าจะมีความสุข เพราะว่าคุณเพียบพร้อม Lucky in Love มันสมควรที่จะเป็นของคุณ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามามากมาย คุณกันที่เพียบพร้อม High Profile ทั้งหญิงทั้งชาย มักจะดึงดูดให้มีคนเข้ามาเสนอตัว เสนอความรัก เสนอมิตรภาพความสัมพันธ์ให้คุณมากกว่าหนึ่งคน จึงเป็นเหตุให้คุณต้องปวดหัว เอาล่ะค่ะ นี่เป็นการทำนายทั่วๆไป ทีนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะ คนโสดบ้างค่ะ คนโสดชาวกัน ดวงความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนสิงหา Nine of Pentacles Death Five of Swords Three of Wands คนโสดชาวราศีกัน คุณอาจจะมัวยุ่งอยู่กับการงานหน้าที่รับผิดชอบ การหาเงิน เลยทำให้คุณน่ะยังคงเป็นโสด เพราะความยุ่งอยู่กับงาน หรือบางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ ทำให้คุณเข็ดหลาบในเรื่องของความรัก เลยทำให้คุณยังคงเป็นโสดอยู่ แต่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนอีกมากมาย แล้วอาจจะได้เจอคนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคู่ของคุณ หรือคนที่คุณถูกตาต้องใจในฝูงชนที่คุณเข้าไปร่วมในกิจกรรมนั้นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ดูว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับคนโสด Six of Wands Justice Two of Pentacles Judgment คนโสดราศีกันย์บางคนอาจจะยังคงเจ็บปวดกับความรักที่ผิดหวังที่ผ่านมา คุณยังคงไม่เปิดใจให้ใคร เพราะคุณคิดว่ามันยังไม่ยุติธรรมต่อคุณ หรือที่ผ่านมาความรักช่างไม่ยุติธรรมต่อคุณ แต่ก็ใช่ว่าคุณจะตัดขาดจากความรักนะ บางครั้งคุณก็อยากจะมีความรัก คุณยังคงกล้ากล้ากลัวๆกับความรัก จริงๆแล้วไพ่บอกว่าคุณมีคู่นะ คุณมีคู่ติดตัวมาด้วย ผู้ชาย ผู้หญิง แล้วก็เด็กนะคะ ดังนั้นแสดงว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักดีๆ ในอีกไม่ช้าก็อาจจะเป็นได้ Page of Pentacles Ten of Cups The Star The Hierophant ก็ดูเหมือนคุณจะมีโอกาสนะคะ คนโสดราศีกันย์ ไพ่สิบถ้วยเกิดขึ้นมาแล้ว หมายความว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะมีความสุขกับความรักที่ดี เป็นความรักที่ยืนยาวไปถึงการสร้างครอบครัวด้วยกัน มีพ่อ มีแม่ และลูกๆ The Star ความสุข ความโรแมนติก ความฝันอันงดงาม รอคุณอยู่ The Hierophant คู่ดีๆ คู่บุญของคุณกำลังจะมาค่ะ ต่อไปเราจะมาถามไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสด ดวงเรื่องของความรัก ไพ่ Oracle จะทำนายหรือให้คำแนะนำคุณอย่างไร ไพ่บอกว่า Healing family issue your love life benefits as you forgive your parents ค่ะ ก็เป็นการเยียวยาครอบครัว นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีครอบครัว ถ้าคุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยพ่อแม่ของคุณ บางคนบางคู่ บางคนอาจจะมีความเจ็บปวด มีแผลในใจมาจากครอบครัวที่แตกร้าว เลยทำให้คุณเข็ดขยาด กลัวในเรื่องของความรัก แต่ถ้าคุณให้อภัยพ่อแม่ของคุณที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดในเรื่องของครอบครัวมาก่อน คุณจะได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ต่อไปเราจะมาที่คนมีครอบครัวนะคะ คนมีคู่แล้ว คนมีครอบครัวแล้ว ชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ ดวงความรักของคุณในเดือนสิงหาคม ไพ่ทาโร่จะส่งพลังงานใดมาสู่คุณ The Empress Wheel of Fortune Three of Pentacles The Emperor ไพ่สวยมากเลย พลังงานดีมากเลยค่ะ คนมีคู่แล้ว ชาวราศีกันย์ มีความสมบูรณ์พูนสุข ดุจดังราชินี แล้วยังได้ไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิด้วย มีทั้งจักรพรรดิและจักรพรรดินี มีทั้งราชาและราชินี ดังนั้นคู่ของคุณ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่โชคดี เป็นความรักที่มีความอุดมสมบูรณ์จากหลายทิศทาง มีทั้งความรักต่อกัน มีทั้งความเคารพต่อกัน มีทั้งความโรแมนติก มีทั้งความให้เกียรติ แคริ่ง ซึ่งกันและกันนะคะ ความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน เป็น เป็นการทำนายที่มีความสุขมากๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมของคนที่มีคู่แล้ว มาดูว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรต่อนะคะ คนมีคู่คะ คุณกันที่มีคู่ การเบาะแว้ง การทะเลาะเบาะแว้งกัน นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้รุนแรงเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลิ้นกับฟันกระทบกัน ก็เป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นการให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะนำมาซึ่งความสุขของครอบครัวอีกครั้งค่ะ ใครต้องการจะบอกอะไรกับคนมีคู่แล้วอีกบ้าง แม้บางครั้งความคิดจะต่างกัน แต่ความรักทำให้คุณสามารถที่จะลงเอยลงรอยกันได้ การติดขัดเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามาอาจเป็นตัวที่จะช่วยพิสูจน์ความรักแท้ของคุณทั้งคู่ และการที่คุณมีลูกบางคนบางคู่มีลูกแล้วนะคะ ลูกของคุณจะเป็นจุดศูนย์รวมของความรักของคุณทั้งคู่ เป็นแก้วตาดวงใจนะคะ เป็นข่าวดี เป็นรางวัลของคุณทั้งคู่ค่ะ ต่อไปเราจะมาขอไพ่ออราเคิลทำนาย ให้กับชาวกันที่มีคู่นะคะ ไพ่ต้องการที่จะแนะนำหรือบอกอะไรกับคุณ ไพ่ออราเคิลบอกว่า It is safe for you to love ความรักมันเป็นความรักที่ปลอดภัย Open your heart to give and receive the biggest energy of all ให้คุณเปิดใจรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา นั่นถือว่าเป็น good sign นะคะ เป็นสัญญาณที่ดีให้กับคนที่มีคู่รักแล้ว มีครอบครัวแล้วชาวกันว่า นี่คือความรักที่ปลอดภัย เป็นความรักที่มีพลังมากๆเลยนะคะ ในครอบครัวของคุณ ดังนั้นพื้นฐานชีวิตของคุณได้มีพลังงานที่ยิ่งใหญ่จากครอบครัว ส่งผลให้คุณน่ะประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆต่อไป รักษามันไว้นะคะ คุณอยู่ในเซฟโซนของครอบครัวที่มีพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว รักษามันไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง เป็นความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วนะคะ เราเดินทางมาถึงการทำนายในช่วงสุดท้ายแล้ว คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีกันย์ ไพ่จะส่งพลังงานใดมาบอกกับคุณ Seven of Swords The Hierophant Two of Wands The Moon คุณกันคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่คุณกำลังมีอยู่นี้ หากมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ และถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกศีลธรรมนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลกันมากๆ เช่น long distance relationship นะคะ มันจะสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณอย่างมากมายค่ะ ไพ่ต้องการบอกอะไรเพิ่มเติม Strength Ten of Cups Nine of Pentacles Four of Pentacles คุณกันที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณที่เป็นผู้หญิง คุณได้คนรักในความสัมพันธ์ที่ยอมคุณ คุณที่เป็นผู้ชาย คุณได้ผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เปรียบเหมือนกับเป็นคน support คุณ หรือคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดยาวไปจนถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวกันได้ ถ้าคุณทั้งคู่มีความพร้อมทางด้านการเงินอย่างเพียงพอ สามารถที่จะสร้างชีวิตสร้างครอบครัว แล้วก็มาร่วมกันนะคะ เซฟความรักนี้ไว้ได้ค่ะไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ Wheel of Fortune Ten of Swords Eight of Cups King of Swords คุณกันที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตอนนี้ เหตุการณ์เรื่องราวในความสัมพันธ์อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณไปไม่ไหว ถ้าหากคุณทะเลาะกัน ถ้าหากคุณมีความขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน และสร้างความทุกข์ให้แก่กันนะคะ ความรักที่คุณมีต่อกัน มันอาจจะยังไม่เพียงพอต่อความสัมพันธ์ที่มันร้าวฉาน การที่คุณจะ move on กลายเป็นโสดอีกครั้ง ดูแลตัวเองอีกครั้ง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอีกครั้ง มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณน่าจะมองค่ะ ไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรหรือสรุปอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Cups Knight of Wands Judgment Ten of Wands ด้วยคุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ หรือเป็นคนเจ้าชู้ หรือเป็นคนที่มีโอกาสให้มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณง่ายๆ มันเลยทำให้คุณเนี่ยยังไม่คิดที่จะจริงจังกับใคร ซึ่งคุณอาจจะยังรอคอยคนที่ใช่อยู่ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่กำลังเผชิญอยู่นี้ จึงเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักใจและเหนื่อยใจ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ก็เป็นไปได้ค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูว่าไพ่ Oracle ต้องการที่จะแนะนำหรือสื่อพลังงานใดให้กับคุณที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะใบนี้นะคะ Let's go of control issue Let's go of control ให้อยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ Let's go of control Allow the situation to unfold naturally ให้ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรที่ฝืนธรรมชาติ คุณอย่าฝืนเลยค่ะ เพราะมันไม่มีทางที่จะมีความสุขหรือเป็นความจริงไปได้ ดังนั้นคุณควรปล่อยให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ Let it go let it be นะคะ เอาละค่ะ ดิฉันก็ต้องขอจบคำทำนายนะคะ ที่ สถานะสุดท้าย หากคุณชอบพลังงานจากการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ที่ดิฉันสื่อถึงคุณ กดติดตามไว้นะคะ ดิฉันออกคลิปเดือนละ สาม คลิปให้กับทุกๆราศี ก็จะครอบคลุมทั้งเรื่องของชีวิตทั่วไปนะคะ โชคลาภ การเงิน การงานนะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของการเดินทาง รวมถึงคลิปในเรื่องของความรักให้กับ สิบสอง ราศี ซึ่งพลังงานที่ดิฉันอ่านหน้าไพ่สื่อถึงคุณนะคะ ดิฉันจะสื่อพลังงานที่เป็นบวก เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับคุณทั้ง สิบสอง ราศี กดติดตามดิฉันไว้ รับพลังงานบวก เพื่อช่วยให้คุณน่ะมีกำลังใจในการใช้ชีวิต หรือมารับแง่คิดดีๆจากไพ่ทาโร่ที่ได้บอกให้กับคุณนะคะ ยี่สิบห้า ปีจากประสบการณ์การอ่านไพ่ทาโร่และประสบการณ์จากการดูดวงส่วนตัวนะคะ หลายๆดวงเป็นร้อยๆดวงที่ผ่านมา ดิฉันนำพลังงานนั้นนำประสบการณ์นั้นมาสื่อเพื่อให้พลังงานบวกกับคุณ ติดตามดิฉันไว้ รับรองว่าคุณจะได้รับพลังงานบวก เติมเต็ม energy ให้กับพลังงานชีวิตของคุณได้ตลอดตลอดนะคะ ก็กดไลค์ให้กำลังใจดิฉัน ถ้าหากว่าชอบการทำนาย และได้รับพลังงานที่ดิฉันสื่อถึงคุณนะคะ ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ มีความยินดีที่จะต้องบอกว่าขอขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชมในทุกๆคลิปของดิฉัน ที่ดิฉันตั้งใจที่จะสื่อพลังงานให้กับคุณ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ